ขามือมันจะเล็กขนาดเล็กกว่านี้
เป็นหน่อยเออนี่เนาะ
โอ้ยน้อยสุดหมอว่าอัน คุณแม่คุณแม่แม่เนี่ยเขามาถามแล้วนะเขาว่าน้องมาได้แล้วเนอะคุณแม่ทำใจเนอะเขาเขาบอกไว้ก่อนว่า
อ๋อ
แล้วก็เขาไปให้คุณพ่อดูข้างนอก
อ่ะ
เขาว่าพ่อเนี่ยลูกเรามีแค่นี้อ่ะเล็กขนาดนี้อ่ะจะเอาไหมถ้าเอาก็จะช่วยลองช่วยดูถ้าไม่เอาก็จะปล่อยแล้วแค่นี้อ่ะคุณพ่อจะเอาอยู่เปล่าถ้ามันเล็กขนาดนี้ถ้าเราช่วยแล้วต้องใส่เครื่องใส่สายหลายอย่าง
เดี๋ยวอันมาพี่ขอพี่ขอ
คุณพ่อสงสารไหมจะปล่อยน้องไปไหมเขาก็ถามนะคุณหมอนะ
ขอเลยค่ะ
คุณหมอก็ถามแล้วก็ทีนี้
โอ้
คุณหมอไอ้คุณพ่อเขาก็บอกว่าน้องยังหายใจอยู่ยังไงก็ขอคุณหมอช่วยดูสักหน่อยได้ไหมครับเขาก็ช่วยเขาก็บอกว่า
อืม
อีเหี้ยพี่ขอ
เออถ้ายังไงก็ลองช่วยดูสามวันเนาะถ้าว่าสามวันให้น้องหายใจได้เองก็จะช่วยต่อไปถ้ายังไงน้องยังหายใจไม่เองก็จะไม่ช่วยแล้วแล้ว
ขอ
อืม
ทีนี้ครบสามวันพอดีแล้วน้องก็หายใจได้เองหมดเลยไม่ต้องใส่เครื่องอะไร
อ๋อ
แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> แค่นี้เล็ก
อ๋อ
ตีนมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ตีนมันมีแค่นี้เอง
มา เล็กกว่านี้อีกเหรอ
มัน
เอ็นเฮ้ยว่าใบว่าลูก
ความกว้างไม่ขนาดนี้ค่ะ
แอน
น้อยขนาดแต่น่ะ
ก็น้องเอามือไปจับแค่นี้อ่ะ
ค่ะลูก
อ่ะจับมือ
ทั่วหมดแล้วอ่ะสองนิ้วอ่ะ
จับมือป้าหน่อยเร็วจับมือ
<laughs> เล็กเล็กสุดไม่มี
จับมือก่อนเร็วคน
อ๋อ
ละ
เก่งคนเก่งจับมือเร็ว
ที่เปิ้ล
มันอยู่ในตู้เนาะเขาเอาหน้าเขาไปติดตู้พอว่าหน้ามันเหมือนไข่ย่ำหันเลยอ่ะ
คนเก่ง
ไม่ได้นามเหมือนไผ
เหมือนปอ
อ๋อ
ปอเหี่ยวกับปอหมดเลย
อ๋อไอ้ที่เปิ้ลเอ๊ะรู้ไงแน่
อืม เนี่ยเลขขนาดนี้แหละนั่นคือตัวอย่างคุณหมอคือมาเนี่ย
อ๋อนี่ตัวอย่างคุณหมอเพิ่งมาแล้วก็ลวดอยู่นี่เลยเนาะ
ตัวอย่าง หมอห้าไปนี่นมกาแพงเพื่อกาฮือมานี่กำสี่ห้ากล่องไปแต่ละ
อืม
ถ้าถ้าไปหา
เตื้อ แพงเพื่อตัวนมตัวตุ๊กตาเต็มห้องนี่ก็หมอฮือทั้งนั้นอ่ะ
ที่เปิ้นก็อาบน้ำก็โหลก้อยๆกำได้กำแห้งก่อนได้น่ะ
แล้วตอนนี้อาหารกินอย่างพ่องคะกินข้าว
กินได้ ข้าวนึ่งค่ะข้าวนึ่งหมูปิ้ง
ข้าวนึ่ง
โอ
ถ้าไม่มีข้าวนึ่งก็คือ้ไม่กิน
จะไปเอานะ
ไม่กินนะคะคือไม่ยอมกิน
ย่อย
อืม
มันย่อยหยาบนะก็นั่นเปียมันมันแน่นน่ะมันเหนียวอ่ะ
อืม ก็เดี๋ยวถ้าได้สตงสตางค์มาซื้ออาหารอ่อนให้เพื่อน
ซื้ออาหารออนข้าวต้มเป็นไง
ไม่เอาอะค่ะเททิ้ง
เออ
ไม่เอาคำเดียวก็ไม่ยอมกินแม้แต่ข้าวสวยยังไม่ยอมกินอ่ะ
งั้นก็หมูปิ้งก็ต้องไปทำเองอะกะ
ค่ะ
เพราะหมูปิ้งที่เปิ้นทำขายมันใส่ทั้งรสด
เป็นสาวข้าวนึ่ง
ี
ค่ะค่ะ
อะไรสารพัดชูรสก็เยอะ
กินอ่ะไม่ยอมกินอ่ะข้าวสวยก็ไม่กินอ่ะกินแต่ข้าวนึ่ง
เชียงใหม่กินข้าวนึ่ง
ตัวตะกี้กินข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งนี่ไม่ ไม่กลับก็กินได้กิน
กินข้าวนึ่ง
แล้วเคี้ยวให้เหรอ
เยอะด้วย
เคี่ยว
ไม่เคี้ยวค่ะเคี้ยวเอง
เอา
ขอดูเขี้ยวมีเขี้ยวแล้วไงพี่
เต็มปากแล้ว
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยวฟันหน่อยฟันหน่อย
เขิน
อ้าปากอะลูก
กินหน่อย
ไหนอาการหน่อยชี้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 ไหนดูไหนดูไหนดูไหนเดี๋ยว
อ้าปากขอดู ขอดูปากหน่อยอ้าปากอ้าปากโอ้
เออ
ปากเนี่ย
อืม
เดี๋ยวดิเปิ้ล
ไม่เอาอะ